คลิปนี้จะมาพูดถึงทฤษฎีจิตวิทยาเชิงบวก ซึ่งทฤษฎีจิตวิทยาเชิงบวกเป็นทฤษฎีของ อับราฮัม maslow นะครับ ไม่ใช่มาร์ชเมลโล่เนาะ maslow นะครับ ก็ maslow ศึกษาเกี่ยวกับอะไร maslow เนี่ยนะก็ มีข้อสงสัย maslow เป็นคนสงสัยว่าทำไมเวลาศึกษาจิตวิทยา คือนักจิตวิทยาที่เคยอธิบายในคลิปก่อนหน้านี้เขาจะบอกมาว่าเวลาศึกษาจิตวิทยาจะศึกษาจากคนป่วย แต่ว่า maslow เนี่ยนะเขาจะแหกแหวกแนวกับนักจิตวิทยาคนอื่นก็คือเขาบอกว่าการศึกษาจิตวิทยาเนี่ยต้องศึกษาจากคนปกตินะครับ ซึ่งมันก็จะแบ่งได้เป็นทฤษฎี 5 ข้อ ซึ่งสำหรับคอร์สนี้ก็จะมาโฟกัสแค่ 3 ข้อ ทฤษฎีแรกคือ Humanistic Theory ทฤษฎีที่ 2 คือ Third Force Psychology Third Force ก็คือทฤษฎีแรงขับเคลื่อนที่ 3 แล้วแรงที่ 1 คืออะไร แรงที่ 1 คือทฤษฎีจิตวิทยากลุ่มซิกมันฟรอยด์ที่เราได้เรียนกันมาแล้ว ที่บอกว่าจิตวิทยาเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในอดีต ส่วนทฤษฎีแรงที่ 2 ก็คือทฤษฎีที่เกี่ยวกับจิตวิทยากับสิ่งแวดล้อม เราก็ได้เรียนกันมาแล้วนั่นเอง อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 3 ก็คือไม่เชื่อในอิทธิพลของสิ่งแวดล้อม และไม่เชื่อในอิทธิพลของอดีต และสุดท้ายนะครับคือทฤษฎี Self Actualization Self Actualization คืออะไร Self Actualization คือนิยามของมันคือมนุษย์เกิดมามีศักยภาพ แต่ต้องเข้าถึงศักยภาพแห่งตัวตนที่ลึกซึ้ง โดยที่บุคคลจะต้องผ่านความต้องการในแต่ละขั้นก่อน ซึ่งความต้องการก็จะมี 5 ขั้น เป็นพีระมิดเลย ก็คือเป็นทฤษฎีพีระมิดของ maslow นั่นเอง เริ่มจากพีระมิดขั้นแรกคือไล่จากล่างขึ้นบนนะครับ อันแรกไฟ Physiological Need นะครับ คือลำดับความต้องการทางกายภาพ ปัจจัยทางร่างกายต่างๆ เช่นพวกปัจจัย 4 ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค อาหาร อะไรประมาณนี้ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการสืบพันธุ์ด้วยการมีเพศสัมพันธ์ การมีเซ็กส์ ขั้นตอนที่ 2 เมื่อมีความต้องการขั้นที่ 1 แล้ว ก็จะมีความต้องการในขั้นที่ 2 นะครับ คือขั้นที่ 2 จะเป็น safety need safety need คือความรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยนะครับผม เวลามีบ้านนะครับ เวลาเราสร้างบ้านก็ต้องมีกุญแจล็อกประตูบ้านอะไรประมาณนี้ 2ขั้นแรกนะครับ ถ้าไม่ผ่าน 2 ขั้นแรกนี้นะครับ 2 ขั้นแรกเป็นพื้นฐานเลย ถ้าไม่ผ่าน 2 ขั้นแรก จะเกิดปัญหาทางจิตอย่างรุนแรง เช่น กลัวอย่างรุนแรง หรือมีความหวาดระแวง ต่อไปขั้นที่ 3 คือ love and belonging บุคคลต้องการความรักและต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม กลุ่มนี้มีอะไรบ้าง เช่น มิตรภาพ ก็คือเรื่องของเพื่อน คู่รัก แฟน Family ครอบครัว หากขาด อากาศเรื่องของกลุ่มอ่ะ ทั้ง3กลุ่มนี้นะครับ จะแสวงหาความรักอย่างรุนแรง คือถ้าเราแบบว่าได้รับการเติมเต็มในเรื่องของความต้องการในขั้นที่3อย่างไม่เพียงพอ ถ้าขาดนะครับ ขั้นที่3เนี่ยจะแสวงหาความรักอย่างรุนแรง แต่ถ้าเราผ่านขั้นที่3มาได้นะครับ ก็จะเป็นขั้นที่4นะครับ esteem esteem คือความภาคภูมิใจในตัวเอง เคารพตัวเอง รู้ว่าตัวเองมีข้อดี โดยที่มีความแบบว่าภาคภูมิใจตัวเองเนี่ย ก็ต้องได้รับความรักจากคนอื่นก่อนนั่นเอง อันนี้คือขั้นที่4 สุดท้ายขั้นที่5คือ self actualization คือขั้นสูงสุด กล่าวไว้ว่าบุคคลรับรู้ถึงความสามารถได้อย่างเต็มที่ รู้ว่าเราทำเต็มที่แล้ว ได้แค่นี้เต็มที่แล้ว ไม่ดิ้นรนมากกว่านี้ นี่ self actualization เนี่ยจะมาจากผลจากการเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้นะครับ ลำดับความต้องการนี้นะครับ มันก็จะก้าวไปเป็นขั้นๆเนาะ ขั้นที่1ก่อน ไปขั้นที่2 ไปขั้นที่3 ไปขั้นที่4 ไปขั้นที่5 ห้ามข้ามขั้นนะครับ ข้ามขั้นไม่ได้นั่นเอง ต่อไปนะครับ เราจะมาโฟกัสว่า Self Actualization มีปัจจัยอะไรบ้าง นี่คือ 15 ปัจจัยของ Self Actualization อันแรกนะครับผมคือรับรู้สิ่งแวดล้อมตามความเป็นจริง อันที่2คือยอมรับศักยภาพของตัวเอง รู้ข้อดีข้อบกพร่องของตัวเอง ไม่ดิ้นรนจนเสียตัวตน ยอมรับตัวเองและผู้อื่นโดยเป็นธรรมชาติ อันที่3คือเป็นคนง่ายๆ สบายๆ อะไรจะเกิดก็เกิด อันที่4คือมุ่งแก้ไขปัญหา โฟกัสที่ solution หรือวิธีแก้ไขปัญหาเป็นหลัก ไม่ได้ยึดติดอยู่กับสาเหตุของปัญหา อันที่5คือมีเวลาเป็นของตัวเอง มีเวลาสำหรับการทำ self reflection อยู่กับตัวเองพอสมควร อันที่6คือมีลักษณะการเป็นตัวตนของตัวเอง 7 ก็คือรับรู้ว่าเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์สามารถเกิดขึ้นได้ครั้งเดียว จะไม่มีการเกิดขึ้นอีก เป็นการใส่ใจ moment ทุก moment อย่างเต็มที่ 8 รับรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามารถอินเต็มอิ่มกับ moment ได้อย่างเต็มที่ 9 ไม่ได้เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาบุคคลรอบข้างเป็นที่ตั้ง 10มีเพื่อนที่เป็นกลุ่มย่อยๆ จำนวนไม่เยอะ ซึ่งกลุ่มพวกนี้จะเป็นเพื่อนที่สนิทจริงๆ ซึ่งถ้าบอกว่าการมีเพื่อนเยอะเกินไปถ้ามีเพื่อนเยอะมากๆ แบบว่ามันจะทำให้เกิดการสร้างสัมพันธภาพได้น้อย คือ 11 มีลักษณะของการเป็นประชาธิปไตยรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ยึดหลักเสียงข้างมาก ข้อที่ 12 คือให้ความสำคัญกับกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ ข้อที่ 13 คือมีอารมณ์ขัน ข้อที่ 14 คือมีความคิดสร้างสรรค์ และข้อที่ 15 คือไม่ถูกอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมมาครอบงำมากนัก